สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเราเคยไปส่อง Facebook ใครบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูและตรวจสอบจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของ Facebook กันนะครับ หลังจากที่เข้าไปส่วนของ Facebook แล้วก็เข้าไปส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ โปรไฟล์ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ส่วนของจุด 3 จุดนะครับ ที่จะเป็นส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะอยู่ในหน้าของการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูนะครับที่เขียนว่า บันทึกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบันทึกกิจกรรมที่เราได้ ทำไว้บน Facebook นะครับ หลังจากที่ แล้วนะครับก็เลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบันทึกกิจกรรมของเรากันนะครับ โดยในหน้าบันทึกกิจกรรมของเรานะครับ ก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ทำการบันทึก ได้ทำการทำไว้บน Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือกิจกรรมต่างๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนของอันนึงนะครับ ที่มันจะเขียนว่าคุณได้ เข้าชมบน Facebook นะครับ ก็จะเป็นการเข้าชมเพื่อนใน Facebook นะครับ ว่าเราได้ทำการไป ดูใครบ้างใน Facebook นะครับ หรืออาจจะไปส่องใครบ้างใน Facebook นะครับ ก็จะมีในส่วนของประวัติกิจกรรมนะครับ ก็จะถูกบันทึกไว้ ในนี้ด้วยนะครับ ก็จะแสดงอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเราได้ เคยไป ดูใครบ้าง หรือไปส่องใครบ้างในFacebook ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ